สู่หุบเขาไดโนเสาร์นะครับ
ถึงแล้วหุบเขาไดโนเสาร์
มีไดโนเสาร์อยู่ 527 สายพันธุ์นะครับ ถ้านับเป็นตัวก็ประมาณ1,000 กว่าตัวนะครับ หุบเขาไดโนเสาร์จะอยู่ฝั่งขวามือด้านนี้นะครับ
นี่มาถึง หุบเขาไดโนเสาร์ PO ฟีทาเลีย โอ้ ไดโนเสาร์อะไรเนี่ย โอ้ยไดโนเสาร์ฟันเหยิน เอ้ยไอ้ฟันเหยิน โอ้ย ไททาโน โซเนียส นี่อะไรนะลูก ดิปโคโดคัส ดิปโคโดคัสคล้ายๆอีรัสโมซอรัสของนายนั่นแหละ ลองดูดิคมไหม ฟันแหลมคมไหมลูก ไดโนเสาร์อะไรเนี่ย ขี่ไม่ได้ลูกเขาห้าม วิ่งห้ามปีนบริเวณนี้นี่ไง ชื่อว่า คอนเทคโทพาราทัส ส่วนนี้คือ โกจิลาเซรัส นี่อะไรเนี่ย
ไดโนเสาร์น้อย
ทางนี้ก่อนลูกทางนี้ก่อน โอ้ตัวนี้ไดโนเสาร์บินได้ชื่อว่า ทาราไซโด เมียสโอ้โหแต่ละตัวอ่านยากมาก
เอาวิ่งลูกวิ่งไป
นี่คือ วินดาโนดอน วันดาโนดอน โอ้ หอยใหญ่ อันนี้คืออะไรเนี่ย โลโทซอรัส คาโปซูคัส นายลองเอาฟันใส่สิลูกลองมือใส่ฟันดิ เย้ย งับงับ งับเลยโอ้ยเจ็บ โอ้ยเจ็บ
นาย
อันนี้อะไรลูก อันนี้คืออะไร
นายลงมาเขาจะจับ
เฟล็กซันโลแอตลัส ขึ้นไปนิดเดี๋ยวเขาจับเลย
ไปข้าระวังตก
อาเบลิโซลัสอ่ะลูก อาเบลิโซลัส รถมา นี่ไดโนเสาร์อะไรเนี่ย เอสเทอร์มิโน ซูคัส ดูดิ นายฟันแหลมคมมาก ไปเลย
พานเอาคนละตัวลูกหันหน้ามาหันหน้ามา
ตัวไหนดี ตัวไหนดี
หันหน้ามาพานหันหน้ามาพี่ข้าวหันหน้ามาโอเค
เขานั่นกันแน่โอ้โหอะไรตัวนึงไปเร็ว
หนึ่งสอง
น้องข้าวเป็นอันนั้น
ไม่หันไปดูสิเขาถ่ายรูปกัน
ไม่
เออน่ารักดีเนี่ย เบลไม่เอาไม่เป็นไรค่ะไปเลย
นายตรงนี้ลูก นายทำหน้าเท่หน่อยดิลูก ทำเท่ยังไงนะ
หน้าเท่ทำไงหรอ
ทำเท่ยังไงนะรอเก๊กเก๊กหน่อย โอ้ เยอะแยะเลยน้องนาย ดูดิ
เนี่ยมานั่งอันเนี้ยเนี่ย
นี่ดูลูกสกิงกาโซลัสอะไรไม่รู้เนี่ยชื่ออะไรไม่รู้ ชื่อว่า ชิงกาโซลัส เดี๋ยวพ่อถ่ายให้เอา หนึ่งสอง หนึ่งสองทำเท่หน่อยทำเท่หน่อย ทำเท่หน่อย
ถ่ายกับพี่เนยแล้วพี่เนยขึ้นไป ไปถ่ายกันเนาะ โอเค อานานา
นายตกนะลูก
อานานา ไปดูไดโนเสาร์ตัวใหญ่กันไปนู่นไปข้างหน้าไป ไปไปไป แล้วก็คนถ่าย
ได้ไปเลยลูกถ่ายเลยขึ้นไปเลย น้องนายมาขึ้นตรงนี้ก็ได้ลูกนี่ตรงนี้ ตรงนี้แหละหันหน้ามา น้องนายหันหน้ามาเลยลูก ตัวชอบเลยไทรเซราทอป น้องนายชอบเหรอ
ตรงนี้นอนอ่ะ มันง่วงนอน
ง่วงนอน นะมันรังแกกันใช่ไหม
นั่นน่ะ
สกูโต ซอรัสนี่ดูสิ โดนรังแกเลย
ตัวละชื่อ อะไรอ่ะ
สกูโทซอรัส
เอาตายตายยังอ่ะ
มันโดนรังแกได้ไงลูก โอ้สูงมาก อาเพโทซอรัส ดูสิ ถ้าขึ้นสกายวอล์กมาก็จะเป็นแบบนี้เลย โอ้ ตัวสูงมาก นายทางนี้ลูก ดูสิ ว้าว นี่ อันเบอร์โทซอรัสคล้ายทีเล็กเลย แพนทาเซราทอป ดูสิ ทีเล็กรังแกไทรเซราทอปอ้าวไม่ใช่ เพนทาเซราทอปน้องนายไปช่วยปะลูกป่ะ น้องนายไปช่วยเพนทาเซราทอปหน่อย ดูดิ มันเหยียบเขากันเลยอ่ะ นายไปช่วยหน่อย ตีมันเลยรังแกคนอื่น ห้ามทำอีกนะ ไจแกนโทแรปเตอร์โอ้มีขนด้วย
พ่อคะพ่อคะ
ชื่อว่าเอเชียเซราทอป คือตัวเล็กลูกเอเชียเซราทอป ข้างบนนี่คือเควสซันโลแอตลัสหรือเปล่า
อ้าปากเลย
อ้าปากมันกินปลาไงลูก อ้าปากจับปลา โอ้
คุณ กระโดด
เพโลนีอัตเทส
กระโดดไม่เป็นอ่ะ
กระโดดไม่เป็นอ่ะพร้อมยังหนึ่งสองหนึ่งสอง
อย่า
อยากถ่ายรูปกับมันโอเค อ่ะน้องนายยืน ถ่ายกับตัวไหนดีตัวนู้นก็ได้อ่ะโอเค พร้อมหรือยัง หนึ่งสอง ทำหน้ารอหน่อย ครับ น้องนายทำหน้ารอหน่อยลูก อ๋อ
น้ำมันอยู่ไหนอ่ะ
นู่นรอน้องก่อนสิ มาแล้วน้องจะเล่น สไลเดอร์แล้ว ฟี
ชื่อว่า อะไรอ่ะ
เซียลาเด็กทิลัสเหรอตัวเนี้ย
ไทรเทราท็อปไม่ใช่ลูก
ตัวนี้
ทีเล็กไง
คล้ายทีเล็กแต่ว่ามันคือ อะไรเนี่ยเมเทียเดนเทอร์ซอรัส ตัวนี้ล่ะ เนี่ยเขางอออกด้านข้าง ตัวนี้เขางอออกด้านข้าง ชื่อว่า คอสโมเซราทอป มีลูกมันด้วย แล้วก็มีนานาด้วย อินโดซูคัส เนยไม่ขึ้นไปนะลูก ตัวเล็กน่ารักไหม ดูดิมันนอนแล้วเนี่ย ดูสิ มันนอนแล้วเนี่ย <laughs> ชื่อว่า โฮโดซอกนาทัศ ตัวนี้ชื่อว่า มอนทาโนเซราทอป
เจ็บปะดีน่ะใช่ไหม เจ็บใช่ไหม
ส่วนตัวนี้คืออัลลันกา
มันเป็นไหมอ่ะ
แวร์ซายนะครับ จากประเทศฝรั่งเศสนะครับ ส่วนด้านบนทางด้านขวามือนะครับ จะเป็นหุบเขาปลาฉลามนะครับผม เรามีปลาฉลามทั้งหมด 53 สายพันธุ์ชนิดด้วยกันนะครับ อยู่ด้านบนทางด้านขวามือนะครับ ลูกค้าสามารถขึ้นไปเดินชมได้นะครับผมส่วนด้านซ้ายมือเราจะเป็นศาลาสี่เมืองนะครับ ด้านบนก็จะมีพระพุทธรูปประดิษฐานทั้งหมด3องค์ด้วยกันนะครับ ผมก็จะมีหลวงพ่อสมหวังหลวงพ่อสมเด็จหลวงพ่อเจริญนะครับ ลูกค้าสามารถขึ้นไปกราบไหว้ขอพรได้นะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลกับตัว